สวัสดีครับ ผมจากเพจลำโพงเอนกประสงค์ 5 in 1 นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำลำโพงรุ่นใหญ่นะครับ จะมีดอก 12 ดอก 15 และดอก 18 นิ้วนะครับผม ไม่พูดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ไล่ไปจากดอก 12 กันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแปะสติกเกอร์ตรง volume เสียงนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเปิดเสียงเท่ากันและความดังมันจะต่างกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับ ว่า volume มันอยู่ตรงไหน นะครับตัวนี้นะครับ volume จะอยู่ด้านหลังนะครับ แปะเท่ากันทุกตัวนะครับ เพื่อจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ นะครับผม เราเริ่มจากดอกที่ดอก 12 กันเลยนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวความดังปรับมาที่ พอสมควรนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกตัวผมจะปรับที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ใจที่เดิมพัน เสี่ยงกันด้วยชีวิต ทุ่มอย่างไม่คิดวัดดวงลงไป
เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูนะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับ
เธอกลับโกงกัน ไม่เหลือแม้เศษใจ ทุ่มเทหมดใจกลับกลายเป็นรอง หากเกมรักครั้งนี้ มีเขาเป็นที่หนึ่ง
ต่อมานะครับเราจะมาลองที่ดอก 15 นิ้วนะครับผมดอก 15 นะครับความพิเศษของดอก 15 นะครับตัวนี้นะครับ ปุ่มปรับทุกอย่างจะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับตัวนี้สามารถปิดเปิดไฟได้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดเปิดให้ดูนะครับเปิดเครื่องนะครับ นะครับผมไฟก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมปรับความดังเท่ากัน เดี๋ยวผมขอหาญาตหันหน้ามานะครับ
สักวันเราเองคงเข้าใจ รู้ดีว่ารักนั้นไม่ง่ายได้
อันนี้ปรับอยู่ที่เท่ากันตอนแรกนะครับผม
รู้ตัว เราคงไปกันไม่ไหว ถ้าจะเดินต่อไปแบบนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับ
ฉันเองยังคงเป็นห่ว เธอ ถ้าไปเจอกับใครเขาไม่หวังดี หันมองฉันที่ยืนอยู่ตรงนี้ หากเธอยังคงไม่ไว้ใจใคร ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ
เมื่อกี้นี้ประมาณแค่ครึ่งเดียวนะครับ
อธิษฐา นขอให้
ต่อมานะครับเราจะมาลองดูที่ดอก 18 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นพี่บิ๊กใหญ่ของเรานะครับผม ใหญ่สุดเลย ใหญ่สุดของทางร้านนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ เราปรับที่ความดังเท่ากันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เราลองที่เสียงเบาๆก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผมจะปรับขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับของเสียง ครึ่งหนึ่งคือตรงนี้นะครับ
ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มบอกอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มอง ใจมันห่าง
โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้แค่ครึ่งเดียวนะครับผม
เสียงฟ้ามันร้อง
บ้านถึงขนาดสั่นกันไปเลยนะครับผม
หากฝนลงยังสาย ยิ่งหวั่นไหวยิ่งทำ
ตัวนี้จะดังมากนะครับผม ซึ่งเป็นตัวใหญ่ของทางร้านนะครับผม เปิดนานไม่ได้นะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ ครับ สินค้าของทางร้านเราทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะดอกเล็กหรือดอกใหญ่นะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวอย่างต้นเดี๋ยวผมลองที่ดอก 12 แล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการเชื่อมบลูทูธกับมือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สมมุตินะครับเราจะร้องคาราโอเกะจากมือถือนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ดูนะครับ เราเข้าไปที่ YouTube นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดพิมพ์ชื่อเพลงนะครับ ที่เราจะร้องนะครับ ตามด้วยคำว่าคาราโอเกะนะครับ อย่างนี้นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็กดเพลงที่เราจะร้องนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ แค่นี้ก็ร้องคาราโอเกะได้แบบง่ายๆแล้วนะครับ
ฮัลโหล เจ็บในใจต้องมาฟังเรื่องช้ำเธอบอกอยู่ประคองต้องมองเธอมีน้ำตา ไม่เป็นไรอย่าไปจำวันช้ำเริ่มใหม่ส่งใจมาอยู่ไม่ไกลตรงนี้ยังมีใครร้ายร้ายเป็นแค่ฝันรักร้าวเรื่องวันนั้น สุด ท้ายมันก็ผ่านไป ลมซบลงไหลฉันรักษาใจที่ช้ำ ไม่ต้องกลัวอะไร เส้นใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองก็อยากดูแล ใครเห็นแผ่นดินช่างเขาแต่ในความมืดมิดคือดาวสำหรับฉัน เธอเป็นส่วนสำคัญของหัวใจ
ครับผมก็ได้ร้องคาราโอเกะให้ฟังพอเป็นออเดอร์ไปแล้วนะครับเริ่มอยากได้ไปร้องคาราโอเกะสังสรรค์กันบ้างแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับเหมาะมากๆสำหรับใช้ในบ้านหรือว่านอกบ้านนะครับผม เรามาดูกันนะครับตรงนี้นะครับ มีล้อเลื่อนนะครับ แล้วก็ด้ามจับนะครับ สะดวกสบายมากๆต่อการเคลื่อนย้ายนะครับผม ต่อมานะครับด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีช่องเสียบนะครับ สายกีตาร์สายพิณหรือว่าจะเป็นสายไมค์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นกลองไฟฟ้าก็ได้นะครับ ตรง2ช่องนี้นะครับผมต่อมานะครับ เป็นรูเสียบใช้แบตสำรองนะครับ เวลาเราเกิดใช้แล้วแบตหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับผมสามารถเสียบได้เลยนะครับเพราะแปลงมาให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าครอบคลุมมากๆนะครับ ฟังก์ชันครบครันนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูของแถมนะครับ ที่แถมเหมือนกันทุกตัวทุกชุดนะครับ ก็คือไมค์ลอย2ตัวนะครับ แถมเหมือนกันทุกชุดเลยนะครับ ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ แถมไมค์ลอย2ตัวนะครับ แล้วก็นะครับ รีโมท นะครับผม แล้วก็สาย power adapter นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราจะแถมถ่านที่ใส่กับไมค์ลอยแล้วก็รีโมทไปให้ด้วยนะครับ สินค้าของทางร้านเรานะครับ รับประกัน 1 ปีทุกตัวนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รับประกัน 1 ปีทุกตัวนะครับผมสำหรับราคานะครับ ก็ไม่แพงเลยนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับผม ส่วนราคาของแต่ละตัวนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่จะสั่งซื้อหรือสอบถามนะครับ สามารถทักมาได้ที่ทาง inbox นะครับ หรือใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ